อ่าสวัสดีค่ะคุณบุ๋มช่วยบอกเล่าหน่อยว่าทำอะไรยังไงแล้วทำไมถึงมาตัดสินใจโครงการเราคะ
ทำงานอยู่ที่บริษัท แล้วทีเนี้ยเห็นโครงการที่น้องเบนเขาโฆษณาให้ดูอะค่ะ
อืม อา
แล้วก็เลยปรึกษากับครอบครัวกันค่ะว่าเออ
ค่ะ อืม
เฮ้ยที่นี่มันน่าอยู่นะ ลองมาดูกันดีกว่าไหม ก็เลยพากันมาดู
อาโอเค
แล้วก็มาทีแรกก็เหมือนยังไม่พร้อม
อืม
ก็จะมีน้องเบนนะคะที่คอยแบบเออพี่อย่างนี้ดีกว่าน้องแนะนำดีมาก
อืม
สามารถทำให้เราแบบมีบ้านหลังนี้ได้
ไม่ทราบบอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ทาวน์เฮาส์ค่ะเป็นทาวน์เฮาส์
อ๋อเป็นทาวน์โฮมอยู่แล้วมันมีปัญหาอะไรเราถึงแบบอยากจะมาหาบ้านใหม่
ขยายครอบครัวเนาะว่ามันเล็กไปอะไร
อ๋อ จะมาอยู่กันกี่คน
ก็จะมีลูกสองคนนะคะแล้วก็มีสองคน
ลูกสองคน คุณอ่าก็สี่แล้วก็เผื่อ
เผื่ออนาคตข้างหน้าเผื่อพ่อมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเผื่อผู้ใหญ่มาอยู่ด้วยแล้วก็วันนี้ตัดสินใจเลือกบ้านสองชั้นของเราความรู้สึกเป็นยังไงอะ
ใช่ คือชอบแบบบ้านเดี่ยวเนาะมันมีความเป็นส่วนตัวเหมือนเราอยู่ทาวน์เฮาส์มามันแออัดอะค่ะก็คือแบบบ้านเดี่ยวแล้วก็เงียบดีชอบตรงนี้ลูกๆก็ชอบด้วยน้องเบนก็เห็นอยู่ว่าน้อง
อืม อืม อืมอืม เนี่ย
ครับ
แบบอยากได้มากอยากได้มาก
ใช่ครับคือ
บ้านเนี่ยมันเป็นความฝันของคนเลยอะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยากอยู่ในจุดที่มันดีขึ้นเราอยากให้ครอบครัวเราดีขึ้นอยู่ในสังคมที่ดีแล้วในราคาที่เขาเอื้อมถึงแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีใจมากแล้วก็เราได้เห็นจริงๆว่าน้ำตาที่รื้นออกมาเนี่ยบอกถึงฝันของเรามาถึงแล้วเราจะได้มีอีกหนึ่งครอบครัวมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ K Grand Ville ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ